TikTok Awards twenty twenty-three.
ว้าว และจะบอกว่าเมื่อกี้นะฮะเห็นนะครับ
ผมเจอพ่อมด
สวัสดี
โอ้โห เจอแต่ TikToker คนดังทั้งนั้น มารับชมกันเร็วทุกคน พาเข้าไปดูบรรยากาศงาน TikTok Creator Day ที่ไอคอนสยามชั้นเจ็ดงานนี้อลังการยิ่งใหญ่มาก
จัด
คนดังๆใน TikTok เข้ามาร่วมงานแบบโอ้โห หันไปทางไหนก็เจอแต่ไอดอล
อุ้มอิมกับท่านประธานสวัสดีค่ะแพรตะลอนแล
ผมเชฟกระป๋อมนะครับ
ฟ้าก็ซิล่ามารายงานตัวค่ะ
ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ เข้าไปข้างในกัน มีบูธของผู้สนับสนุนเนี่ยเยอะมาก เดินเพลินเครื่องดื่มอาหารฟรี มีกิจกรรมสนุกสนุกๆให้เล่นตลอดทั้งงาน ดูฟ้าก็อดซิลล่ากับอุมอิมสิครับ ใส่กันไม่ยั้ง แถมยังได้รับความรู้จากผู้บริหารและผู้เชี่ยวชาญทาง TikTok อีกด้วย แต่ละช่องนี้ไม่ยอมแพ้กันเลย แต่งตัวจัดเต็ม ได้รางวัลกันเยอะแยะมากมายจะเอ๋เจอใครครับ เปิดครัวทุกคน เชฟกระทะยักษ์นั่นเอง เป็นงานที่รวม creator คนดัง ของทุกสาขา TikTok มารวมอยู่ในงานนี้ ยอมรับตามตรงเลยครับว่าตื่นเต้นมากๆ ถ่ายวิดีโอไปนี่มือสั่นหมดเลย เราอยากจะบอกพร้อมกันว่าวิวสัน
พี่แอฟเขียนแก้วให้อุ้มอิมหน่อยค่ะ
พี่รักท่านประธานและน้องอิ่มทั้งสองคนเลยนะครับ เจอคุณอารยาคุณเปิ้ลด้วย ได้เมากันยาวสงสัยคืนนี้ไม่ต้องกลับแล้ว ขนาดบูธอาหารนี่ยังสนุกกันสุดๆ
หนูเต้นเพลินไปเลยรับอาหารก่อนค่ะ เฮ้ก็มันสนุกนี่ค่ะ
แวะมาเติมพลังกันที่บูธอาหารก่อนครับ มีแต่เมนูอร่อยน่ากินทั้งนั้น อาทิตย์หน้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา มีงานประกาศรางวัล TikTok Award ห้ามพลาดกันเด็ดขาดตื่นเต้นสุดๆเลยครับ